สวัสดีครับ มาพบกับเอกสารพัดจุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาทำการตรวจเช็คซ่อมนะครับนี่ครับ เป็นไฟเทคนะครับ ตัวนี้น่าจะมีเซ็นเซอร์วิ่งตามเสียงเพลงนะเพื่อนนะเพราะว่ามีช่องว่างสองจุดนี้นะครับ เพื่อให้ เสียงนะฮะมากระทบแล้วก็เปลี่ยนตามเสียงเพลงนะครับเบื้องต้นที่รับแจ้งนะครับเพื่อนนะเสียบไม่ติดไม่ทำงานนะเพื่อนนะ เสียบไม่ติดไม่ทำงานอะไรเลยนะครับนี่ครับเงียบมอเตอร์ไม่ทำงานเลยนะครับ ก็อาการแบบนี้นะครับ ก็น่าจะน่าจะเกี่ยวกับตัวชุด driver หรือว่า supply ของเขาน่าจะเสียนะครับนะครับ ก็คือ supply เสีย driver เสีย ภาคจ่ายไฟนะฮะพูดง่ายๆนะครับภาคจ่ายไฟเสียนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าอะไรมันเสียนะครับมีอะไรเสียบ้างแล้วโครงสร้างข้างในของไฟเทคในลักษณะนี้เป็นยังไงนะเพื่อนนะ ผมก็ยังไม่เคยแกะดูเหมือนกันนะส่วนมากก็จะซ่อมเป็นไฟกระพริบเป็น เป็นไฟเทคเป็นแบบหมุนใส่ขั้วหลอดนะนี่ครับเพื่อนครับ หลักการทำงานของเขานะเพื่อนนะเห็นไหมครับ มอเตอร์ก็จะหมุนหมุนสาย ตรงนี้ก็จะทำเป็นเหมือนการสายของพัดลมนะครับ เห็นไหมครับ คอก็ครับหมุนหมุนไปในลักษณะนี้ไอ้ตรงนี้ก็ก็ทำเหมือนเหมือนการสายของพัดลมนะครับ แต่ทีนี้เราก็มาไล่ดูเพื่อนๆครับว่า สาเหตุที่ไม่ติดนะครับ ผมจะแกะตัวนี้ออกมาเพื่อจะไล่บอร์ดนะครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนะเพื่อนนะ นี่ครับไฟเทคเปิดระยะเวลานานๆนะก็สันนิษฐานก็คือ C นะครับ เดี๋ยวผมอ่านค่านิดนึงนะครับเนี่ยว่า line input output เข้าเป็นยังไงนะเพื่อนนะนี่ครับก็ดู line input นะเพื่อนครับ line input ก็มีใช้ C สี่ร้อยโวลต์ สี่จุดเจ็ด ไมโครฟารัดนะครับ แล้วก็มีตัวชุดไดโอดบิดตัวหนึ่งนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็แปลง แปลงเป็นไฟ ดี ซี ผ่านหม้อแปลง ผ่านหม้อแปลงเป็น line output มอเตอร์ตัวนี้กินไฟ ห้า โวลต์นะเพื่อนครับ เพราะว่าเขามีมีชุดเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่าครับ จะมีชุดของตัว C นี่ครับ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดสิบ สิบโวลต์นะครับผมก็เลยตีว่ามอเตอร์น่าจะกินไฟประมาณห้าโวลต์นะเพื่อนไม่น่าจะเกินนี้นะครับ เนี่ยควบคุมด้วย ไอ ซี ตัวนี้นะเพื่อนนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่กระทบเสียงเพลงนะเพื่อนครับตัวนี้นะครับผมขออนุญาตซูมนะครับ นี่ครับ เนี่ยเพื่อนครับตัวนี้เป็นตัวกระทบเสียงเพลงนะที่ผมบอกนะครับว่านะครับ จะพูดง่ายๆคือเป็นตัวเซ็นเซอร์รับ เสียงดังมากดังน้อยนะครับเปิดเบาก็ กระพริบเบาๆครับเปิดแรงก็กระพริบแรงตามจังหวะเสียงเพลงนะครับ นี่ครับ ดูแล้วก็ไม่มี ไม่มีรอยไหม้หรือว่ารอยอาร์คอะไรเลยนะครับเพื่อนครับนะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังเขาก็ โอเคทุกอย่างนะ แต่เกิดจากอะไรเดี๋ยวผมมาลอง มาลองดูส่วนของ Input ก่อนนะครับ นะครับ เห็นไหมครับบอร์ดก็จะมี แบ่งเป็นสองส่วนนะครับนะครับฝั่งนี้เป็น line line out ครับ line in ฝั่งนี้นะครับเป็นกระแสของ เอ ซี ไฟบ้านนะครับเพื่อนครับ หรือว่ามันเป็นที่สายไฟนะผมยังไม่ได้เช็คสายไฟนะเบื้องต้นก็เดี๋ยวต้องเช็คสายไฟก่อนนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางแบบนี้นะเพื่อนนะ เดี๋ยวเช็คสายไฟก่อนครับ นี่ก็เหมือนกับการเช็คสายไฟขาด ผมก็จะปรับมาที่ย่านวัดไดโอดนะเพื่อนครับ ของผมถ้าเกิด ตัวนี้จะไม่มีเสียงนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นในรูปของสัญญาณเสียงหรือว่าสัญญาณเป็นลักษณะของลำโพงนะเพื่อนนะจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับคือ อย่างนี้คือผ่านนะเพื่อนนะคือสายไฟไม่ขาดนะพูดง่ายๆนะครับ นี่ผมเช็คสายไฟก่อนนะเบื้องต้นนะเพื่อนๆนะงานอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างครับเห็นไหมครับว่า สายเส้นที่หนึ่งผ่านนะครับต่อไปเป็นเส้นที่สองนะครับ เส้นที่สองก็ผ่านนะครับแสดงว่าไฟวิ่งเข้ามาบอร์ดนะเพื่อนนะ นี่ครับ ไฟวิ่งเข้ามาบอร์ดแล้วทำไมมัน เอาพุทมันไม่ทำงานนะเพื่อนนะ ตัวนี้เราจะดูครึ่งหนึ่งของตัวนี้ก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวดูครึ่งหนึ่งของตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้ เขาไม่มีตัว opto นะครับเห็นไหมมันมันเป็นมันเป็นบอร์ดตัวถูกอะพูดง่ายๆนะครับ ไม่มีตัว opto ป้องกัน กระแสไฟเกินหรือว่าอะไรยังไงเลยนะครับเพื่อนครับ ตัวนี้กรองกรองกระแสโดยผ่านชุดไดโอดบิดตัวนี้ตัวเดียวนะครับนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง เช็คที่ ไดโอดบิดก่อนดีกว่านะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมไม่ได้เอามิเตอร์ตัว อีกตัวหนึ่งมานะครับ ก็จะเช็คตัวไดโอดบิดนะเพื่อนนะก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะเพื่อนนะ เพื่อนก็เช็คไปครับ เนี่ย วัดด้านไหนก็ไม่ขึ้นเลยนะเพื่อนนะนะครับ แต่ขึ้นเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะนะครับ ขออนุญาตนะครับ บางที ถ้าเกิดมือมือผมบังตัว ไอ ซี ยังไงเพื่อนก็ดูที่มิเตอร์นะครับ นะครับ มันจะต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะเพื่อนนะเวลาเวลาผมวัดนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับว่าตัว ตัวชุดของ ไดโอดบิดน่าจะช็อตนะ นะครับเพื่อนครับ ที่ยังไงก็ไม่ขึ้นเลยครับ นี่ครับ ไม่ขึ้นสักฝั่งเลยนะเพื่อนนะนี่ครับ อ่ะตัวนี้ขึ้นนะครับ เมื่อกี้ไม่ขึ้นนะครับแต่เดี๋ยวผมจี้แรงๆแล้วขึ้นนะเดี๋ยวผมลองสลับดูนะครับมันจะต้องไม่ขึ้นนะเพื่อนนะ ถ้าเกิดสลับแล้วยังขึ้นนี่ก็แสดงว่า ไม่ผ่านนะครับชุดชุดตัวนี้คือ ขาของตัว ด้าน เอ ซี ขาเข้านะครับ อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยด้านนี้มันเสียครับเพื่อนครับนะครับ เนี่ย วัดไม่ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างก็คือเท่ากับช็อตนะครับพูดง่ายๆครับ ทีนี้ตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ ทีนี้ แปลงกระแสไฟผิดมานะครับ ไม่แน่ใจว่าตัว ไอ ซี ตัวนี้เสียหรือเปล่านะ ไอ ซี สี่ ตัวนี้ทำไม ขานี้ไม่มีนะผมไม่แน่ใจว่า หรือว่าเขาตัดออกไม่ได้เชื่อมต่อนะปกติมันจะต้องเป็น สี่ห้าหกเจ็ดแปดขานะ เหลือเจ็ดขานะไม่เคยไม่เคยเจอในลักษณะนี้นะครับ ไม่เคยเจอเลยเดี๋ยวนะครับ สายงานหนัก C ก็ไม่บวมเลยนะที่แน่ตัวนี้เสียนะเพื่อนนะ ตัวอื่นเดี๋ยวผมไล่วัดแป๊บหนึ่งนะครับ มิเตอร์ผม เป็นแค่มิเตอร์ตัวธรรมดาเลยครับไม่ได้ไม่เอามิเตอร์ตัว แรงมานะเพื่อนตอนนี้มาเที่ยวบ้านเพื่อนครับเพราะว่า กินอะไรกันนิดหน่อยครับแล้วก็เปิดแล้วก็ แป๊บเดียวเสียนะครับ นะครับ งานเข้า เดี๋ยวถอดตัว หลอด แอล อี ดี ออกไปก่อนครับ ตัวนี้เป็นตัว เอาพุทจ่ายไฟมา เอาพุทจ่ายไฟมาให้มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดู เดี๋ยววัดตัว มอเตอร์ด้วยแล้วกันครับว่ามอเตอร์ก็ยัง หรือว่าช็อตที่มอเตอร์นะครับ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้ก็คือ มอเตอร์กินไฟกว่า กว่าหลอด แอล อี ดี สามสีนี้นะครับเพื่อนนะเนี่ยเดี๋ยวเช็คมอเตอร์ก่อนว่าผ่านไม่ผ่านครับ ก็ตั้งไปที่ตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับเหมือนเดิมครับ อ่ามอเตอร์ยังทำงานนะเพื่อนดูดูที่ตัวเลขนะครับ ที่ผมอาจจะ มือบังหรือว่าตกเฟรมนะเพื่อนนะ ให้เพื่อนดูที่ตัวเลขนะครับเนี่ย แสดงว่าขดลวดหรือว่ามอเตอร์ไม่ได้ขาดนะครับ อ่าสรุปก็คือน่าจะเป็นตัว ตัวไดโอดบิดตัวนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้ตัวเดียวเลยนะครับ C มีเสียไหมเนี่ย C ตัวเล็กๆฝั่งนี้เดี๋ยวนะ ตัวนี้วัด C ไม่ได้ผมจะ ผมจะลองเปลี่ยนเป็น ไดโอดบิดอย่างเดียวแล้วเพื่อนนะเดี๋ยวไปหาตัวไดโอดบิดจาก ชุดหม้อแปลง ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์เก้าโวลต์นะน่าประมาณนี้นะครับเวลาหา ตัวไดโอดบิดตัวนี้นั่นเพื่อนนะมันก็จะอยู่ในชุด ชุดของกระแสไฟประมาณห้าโวลต์เก้าโวลต์อยู่ประมาณนี้ครับนะครับ เจ้าตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนการเปลี่ยนการใส่เดี๋ยวผมขออนุญาตครับ ข้ามไปก่อนครับ อันนี้ก็เหมือนครับ หาอะไรแล้วก็ปรากฏว่า ที่แรกผมมาหาตามนะครับบอร์ดของ power bank ก็ไม่มีนะเพื่อนนะมัน แหมมันดึกแล้วด้วยนะก็เลย นะครับจะมาขอยืมจากตัวชาร์จตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าข้างในเขา ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ชุดไดโอดบิดนะครับ นี่ครับ เป็นหัวชาร์จของ micro ยู เอส บี นะครับชาร์จโทรศัพท์นะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะตามรอยนี้นะเพื่อนเห็นรอยไหมครับนะฮะ แกะเพื่อเอาตัวไดโอดบิดมาใส่ตัวนี้ก่อนนะครับนี่นะครับ เอามายืมก่อนมายืมก่อนนะครับเอามายืมใส่ก่อนนะครับ นะก็ใช้คัตเตอร์ตัด งัดเลยก็ได้เนี่ย มันเป็นกิฟต์เห็นไหมครับ นั่นเพื่อนนะ ให้เพื่อนมาหาแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเราเฉพาะกิจนะครับ นี่ครับ ทีนี้แล้วครับ เนี่ย ชุด ชุดไดโอดบิดอยู่ตรงไหนตรงนี้โอ้โหเนี่ยนะ แกะ โอ้โหตัวนี้ก็ทำคนละอย่างกันเลยครับเนี่ย การออกแบบวงจรตัวนี้คนละอย่างอีกไม่ได้อีกนะเพื่อนครับแหมที่แรกผมว่าจะมาเอาจาก ชุดเจ้าตัวนี้นะครับปรากฏว่าการออกแบบของเขานะครับ ทำงานคนละอย่างกันนะครับ ตัวนี้ก็ แรงดันมันต่ำกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวไป เอาอีกสักตัวครับ อันนี้มัน แรงดันมันต่ำนะตัวนี้มันไม่ถึง ไม่ถึงแอมป์ แหม่ นี่ก็เพื่อนครับเมื่อกี้ผมก็ ไปแกะของตัวหัวชาร์จโทรศัพท์นะครับก็ยังไม่ได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมก็จะเอามา มาเอาอยู่ที่ตัว ที่ชาร์จไฟหัวนะครับ พอตอนนี้ มันดึกดื่นเที่ยงคืนนะฮะเรา จะลองรื้อดู ตามอุปกรณ์เท่าที่เรามีนะเพื่อนนะ ไขควงไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย นี่ก็เพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็ ปรากฏว่าผมได้ตัวชุดไดโอดบิดมาจาก ที่ชาร์จ ไฟหัวนะเพื่อนนะสุดแล้วได้ที่ไฟหัวนะครับนี่ครับ ตอนนี้เอามาใส่แล้วนะเพื่อนนะนี่ครับ ใส่แล้วก็ย้ำย้ำย้ำลงไปนะเพื่อนนะ ตรงจุดนี้เหมือนเขาจะขึ้น ขี้เกลือหน่อยนึงนะเพื่อนนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมต้อง ล้างบ่อนะครับ ทินเนอร์ก็ไม่มีด้วยนะเดี๋ยวก็ต้องใช้ เบนซินเนี่ยเนี่ย ในการล้างนะเพื่อนนะ ใช้เบนซินก็ได้ครับเพื่อน ไม่จำเป็นต้องใช้ ทินเนอร์อย่างเดียวเห็นไหมเนี่ยเพื่อนครับเนี่ย นะครับอาจจะใช้งานมานานโดนความชื้นนะครับนี่ครับ นะครับ ขอให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เนี่ยผมเชื่อม เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมา มาวัดกันนิดนึงที่ครับว่า ผ่านหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิมครับตั้งไปที่ ยานวัดไดโอดครับ มาดูกันนะครับว่าจะ เป็นยังไงนะครับ เพราะอาจจะข้ามขั้นตอนไปค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะเพื่อนเพราะว่า ใช้เวลาหา พอสมควรครับ ถ้าเกิดหาตัวนี้ไม่ได้ก็คงจะเป็นเป็น ที่ชาร์จสว่างแล้วครับเพื่อนครับ นี่ครับเพื่อนครับ ถ้าเกิดผ่านก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ เพื่อนดูนะครับว่า จะผ่านไหมนะครับ อ่านี่ครับ เดี๋ยวนะครับ อ่านี่ไม่ขึ้นสลับแล้วต้องขึ้นนะครับเพื่อนนะ สลับแล้วต้องขึ้นเห็นไหมครับขึ้นนะครับนี่นะครับ อ่ามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง อ่า อันนี้ไม่ขึ้นสลับแล้วต้องขึ้นครับเพื่อนครับ ตัวนี้ค่ามันจะนี่ฮะขึ้นแล้วครับ อ๋อมัน ไปไหนแล้วไม่ลืมมองเฟรมนะนี่ขึ้นนะครับเพื่อนนะครับ ลืมให้เพื่อนๆดูนะฮะ แม่ก็กึ่มๆอย่างนี้ครับเพิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ค่าตัวนี้จะอ่อนหน่อยนึงนะครับ ตัวชุดไดโอดบิดตัวนี้จะต่ำต่ำนิดนึงครับไม่เป็นไรก็ พอใช้งานได้ครับ ทดแทนกันได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองมาประกอบนะครับนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยว กลับไปที่ บ้านแล้วก็ไปใส่คืนให้เพื่อนเขานะครับ นี่ผมก็เลยแกะไปสองตัวเลยนะครับเพื่อนครับนี่ครับ นี่เป็นของไฟหัวนี่เป็นของที่ชาร์จนะครับ ก็ไม่เป็นไร ทีนี้ก็จะมา ประกอบครับประกอบ เพื่อที่จะเอาไปนั่ง เปิดให้มันมีไฟแล้วก็ แหมกินกันเบาๆอะไรประมาณนี้นะเพื่อนนะ เลยต้องมารีวิวให้เพื่อนๆดูเลยครับ เอาละ หมุนๆครับ ก็วันนี้เป็นวันหยุดนะเพื่อนนะเป็นวัน ตอนนี้ผม อยู่ต่างจังหวัดครับ วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ อ่าเนี่ยครับ กั้นแล้วก็เสียบตัวโยกนะครับเพื่อนนะ นี่ครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเพื่อนนะวัดสายเข้า อ่าผมวัดนอกรอบทุกอย่างมันก็ โอเคหมดนะเพื่อนนะ ก็มีแค่ชุดไดโอดปิดแล้วก็มี C สี่ร้อยโวลต์ที่มัน มันก็เรียกว่าอะไรมัน ค่ามันต่ำไปนิดนึงแต่ก็ยังพอได้อยู่ครับ C ก็ยังพอได้อยู่เดี๋ยวก็ ไปแก้ไขทีหลังนะครับ ใช้งานหนักนะครับแต่ก็ยังพอได้อยู่ มีเป่งๆนิดหน่อยพอได้นะจะเสียบไฟลองดูนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยนะ โอเคครับเดี๋ยวจะลองเสียบไฟแตะๆดูนะครับหนึ่งสองสาม อ่านะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยเพื่อนครับ เนี่ยเปลี่ยน อีกสีนึงอ่าโอเค ทำงานแล้วครับเพื่อนครับ ทำงานแล้วนะครับ เอาละครับ นี่ตัว เซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้นะเพื่อนนะผมจะลองเคาะ เห็นไหมครับ เคาะเซ็นเซอร์นะครับ นี่ครับ นะเวลาเพลงมากระทบนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะมันก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ก็เลยต้องมานั่ง ซ่อมนะครับ พอตัวนี้ใช้ นานๆนะครับก็จะมีแค่นี่ครับเพื่อนนะเดี๋ยวให้ดูบอร์ดใหม่นะ เพราะว่าไฟเทคใช้ระยะเวลาเป็นนานๆนะครับเพราะส่วนมากก็จะเสียที่ตัว ตัวชุด driver นะครับ output ไม่ค่อยเสียครับ output ก็ส่วนมากจะเป็นแค่ C ครับ เนี่ย C ตัว output สิบ หนึ่งพัน ไมโครฟารัดครับ สิบ สิบโวลต์นะครับ นี่ผมก็จะประกอบแล้วครับนี่ครับเพื่อนครับ เพื่อที่จะเอาไปเปิดแล้วก็ ฟังเพลงเบาๆกันต่อไปนะเพื่อนนะ ก็จะเป็น ด้วยรับประกันชนิดนะเพื่อนนะ นี่ครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาลอง เทสให้เพื่อนๆดูนะ เวลามันผ่านตัวกรองที่มันเขาทำให้มันกระจายที่ตัวกรองนะมันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับเมื่อกี้มันเป็นแค่หลอดไฟไง เขาก็เข้าใจทำนะครับ เนี่ยไฟแค่สามสี่แล้วก็กระพริบแป๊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 บนะครับ เนี่ยเพื่อนครับ ผมจะลองเสียบนะครับมันจะกระจายมากกว่าเดิมเห็นไหมเห็นไหมครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ ปลั๊กผมไม่ค่อยดี เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมเวลาเพลงมากระทบมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนครับนี่ครับ อ่านะครับหลักการซ่อมนะครับไฟเทคนะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ นะครับ มีค่า C เริ่มบวมๆหน่อยๆหนึ่งแต่ก็ยัง ปล่อยกระแสออกมาได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดไดโอดบิดไปตัวนึงนะครับ ก็ ลองทำตามด้วยครับเพื่อนๆครับชอบก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณมากครับ